วันนี้เราจะไปเที่ยวนะครับ รถเล่นนะฮะ ก็ไม่มีอะไรทำเล่นโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์ก็น่าเบื่อนะฮะ ขึ้นรถผมก่อน แป๊บนึง ค่อยๆไปนะฮะ แล้วสตาร์ทรถนะฮะ แล้วก็ขี่ไปเลยอย่างรวดเร็ว นี่ครับ ก็ค่อยๆขี่นะฮะ ก็เบิ้ลเลยนะครับ ค่อยๆเบิ้ลนะฮะ ไม่แรงนะฮะ เบาๆฮะ ไปแป๊บเดียวฮะ ทำไมมันหลอดวะ เดี๋ยวนะ จะรถเปิดแฟลชก่อน มันไม่